บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอมานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวัน สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์รับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่สิบเจ็ดเดือนกรกฎาคมในหัวข้อเรื่อง รักพระเยซูมากที่สุด และพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้า ที่จะนำมาใคร่ครวญและก็สามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม เฉลยธรรมบัญญัติบทที่สิบห้า ข้อที่หนึ่งถึงสิบเอ็ด นะครับ พระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่สิบห้าข้อที่หนึ่งถึงสิบเอ็ด ก็ได้ปรากฏเรื่องราว และเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า ทุกๆเจ็ดปีท่านทั้งหลายต้องมีการปลดปล่อย ให้กระทำการปลดปล่อยดังนี้ เจ้าหนี้ทุกคน จะต้องยกสิ่งที่ตนให้เพื่อนบ้านยืมไปนั้นเสีย อย่าทวงสิ่งนั้นคืนจากเพื่อนบ้านหรือพี่น้องของตนเลยเพราะว่าได้ประกาศการปลดปล่อยของพระเจ้าแล้ว ท่านทั้งหลาย จะทวงจากคนต่างประเทศคืนได้ แต่ถ้ามีสิ่งใดของท่าน ซึ่งอยู่กับพี่น้อง ก็ให้หลุดไป แต่จะไม่มีคนยากจนในหมู่พวกท่านทั้งหลาย เพราะว่าพระเจ้า จะทรงอำนวยพระพรแก่ท่าน ในแผ่นดินซึ่งพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านประทานให้ท่านเป็นมรดกยึดครองนั้น ถ้าท่านเพียงแต่กระทำตามพระสุรเสียงของพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่าน พึงระวังที่จะกระทำตามพระบัญญัติซึ่งข้าพเจ้าได้บัญชาท่านในวันนี้ เพราะพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านจะทรงอำนวยพระพรท่านดังที่พระองค์สัญญาต่อท่านนั้น ท่านทั้งหลาย จะให้ประชาชาติหลายชาติยืมของของท่าน แต่ท่าน อย่ายืมของเขาเลย ท่านทั้งหลายจะปกครองอยู่เหนือหลายประชาชาติ แต่เขาทั้งหลายจะไม่ปกครองเหนือท่าน ถ้าในท่ามกลางท่านทั้งหลายมีคนจนสักคนหนึ่งเป็นพี่น้องของท่านอยู่ในเมืองใดๆในแผ่นดินซึ่งพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านประทานแก่ท่าน ท่านอย่ามีใจแข็ง หดมือของท่านไว้เสียต่อหน้าพี่น้องของท่านที่ยากจนนั้น แต่ท่านทั้งหลายจงยื่นมือของท่านให้เขา และให้เขายืมข้าวของ พอแก่ความต้องการของเขา ไม่ว่าเป็นข้าวของสิ่งใดๆ จงระวังให้ดีเกรงว่า จะมีการ คิดถอยในจิตใจของท่านว่า ปีที่เจ็ด ปีที่จะต้องปลดปล่อยมาถึงแล้ว และท่านก็ริษยาต่อพี่น้องของท่าน ท่านจึงไม่ยอมให้อะไรเขาเลย และเขาจะร้องทูลพระเจ้า บาปก็จะตกแก่ท่าน ท่านจงให้เขาด้วยเต็มใจ และเมื่อให้เขาแล้วอย่ามีจิตคิดเสียดาย ในกรณีนี้พระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านจะทรงอำนวยพระพรแก่ท่าน ในบรรดากิจการทั้งสิ้นของท่าน ไม่ว่าท่านจะกระทำสิ่งใด เพราะว่า คนจนจะไม่หมดไปจากแผ่นดิน เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจึงบัญชาท่านว่า ท่านต้องยื่นมือให้อย่างใจกว้างต่อพี่น้องของท่าน คือต่อคนขัดสนคนยากจนซึ่งอยู่ในแผ่นดินของท่าน คุณผู้ฟังครับ ในศตวรรษที่หนึ่งก่อนคริสตศักราชชาวยิวได้มีการดำเนินขั้นตอนที่เรียกว่า พรุสบู คำศัพท์ในภาษากรีกนี้แปลว่า ส่งมอบ นะครับซึ่งผู้ให้กู้สามารถที่จะโอนสินเชื่อส่วนบุคคลไปยังสถาบันหรือธนาคารได้ นี่จะทำให้ได้รับการยกเว้นจากกฎหมายยกหนี้ ในพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่สิบห้า ขั้นตอนนี้ พยายามสนับสนุนคนยิวที่ร่ำรวยเพื่อให้เงินกู้ยืมแก่คนจนต่อไปเพราะนั่นหมายความว่าพวกเขาจะยังคงได้รับเงินคืน คุณผู้ฟังครับ ในพันธสัญญาใหม่ บ่อยครั้งที่พระเยซูตรัสเกี่ยวกับเรื่องเงิน และทรงท้าทายสาวกของพระองค์ให้ดำเนินชีวิตอย่างสุดโต่ง ซึ่งกล่าวว่า จงรักศัตรูของท่านทั้งหลาย และทำการดีต่อเขา จงให้เขายืมโดยไม่หวังที่จะได้คืนอีก นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเรารักพระคริสต์พระองค์จะทรงช่วยให้เรารักผู้ที่ขัดสน คุณผู้ฟังครับ สมาชิกคนหนึ่งถามขึ้นว่า ทำไมคริสตจักรของพวกเขาจึงซื้อหลังคาโบสถ์ นี่เป็นการใช้ทรัพยากรของพระเจ้าอย่างดีที่สุดแล้วหรือไม่ แล้วเรื่องการให้อาหารคนยากจนล่ะ ศิษยาภิบาลตอบว่าเงินนี้มาจากผู้ถวายและจำเป็นต้องใช้ตามความตั้งใจของพวกเขา และอีกอย่าง เขายกคำพูดของพระเยซูมาว่า มีคนจนอยู่กับท่านเสมอ คุณผู้ฟังครับ ศิษยาภิบาลรีบขอโทษต่อการพูดล้อเล่นนอกบริบทของเขา ซึ่งทำให้ผมนึกสงสัยว่า บริบทของพระเยซูคืออะไร หกวันก่อนสิ้นพระชนม์ หญิงคนหนึ่งชโลมพระองค์ด้วยน้ำมันหอมราคาแพง เหล่าสาวกไม่พอใจ ทำไมน้ำหอมไม่ถูกขายไปเพื่อช่วยคนยากจน แต่พระเยซูทรงตอบโดยยกพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่สิบห้าข้อสิบเอ็ดว่า มีคนจนอยู่กับท่านเสมอ แต่เราจะไม่อยู่กับท่านเสมอ พระเยซูทรงกล่าวถึงเฉลยธรรมบัญญัติอยู่บ่อยครั้ง ดังนั้น พระองค์จึงรู้ว่าประโยคก่อนหน้านั้นเขียนว่าอย่างไร ซึ่งกล่าวว่าจะไม่มีคนยากจนในหมู่พวกท่านทั้งหลาย เพราะว่าพระเจ้าจะทรงอำนวยพระพรแก่ท่านในแผ่นดิน ซึ่งพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านประทานให้ท่าน ถ้าท่านเพียงแต่กระทำตามพระสุรเสียงของพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่าน นี่อาจเป็นอีกเหตุผลหนึ่งในการที่พระเยซูทรงกล่าวคำตำหนิ คนยากจนมีอยู่เพียงเพราะอิสราเอลไม่เชื่อฟังคำสั่งของพระเจ้า และตอนนี้คนยากจนถูกใช้เป็นสิ่งดึงความสนใจไปจากพระเยซูผู้ทรงเป็นคนอิสราเอลแท้ที่จะเชื่อฟังอย่างเต็มที่จนถึงที่สุด คุณผู้ฟังครับ เราไม่จำเป็นต้องเลือกระหว่างพระเยซูและคนยากจน เรารักคนอื่นได้ดีที่สุด โดยการรักพระองค์มากที่สุด และการรักพระองค์มากที่สุดจะจุดประกายให้เรารักคนอื่นอย่างดีที่สุดนะครับ คุณผู้ฟังครับสำหรับในช่วงเวลานี้ขอให้คุณได้ใช้เวลาคิดและใคร่ครวญดูว่า คุณจะช่วยคนที่มีน้อยกว่าคุณได้อย่างไร และ ชีวิตของพระเยซู และสิ่งที่พระองค์สอนจุดประกายให้คุณแบ่งปันแก่ผู้ขัดสนอย่างไรบ้าง และมาถึงในช่วงเวลาที่เราจะสงบใจร่วมกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่องค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์เจ้าข้า พระองค์ทรงงดงาม และคู่ควรต่อคำสรรเสริญทั้งสิ้นจาก ข้าพระองค์ ขอช่วยข้าพระองค์ได้สำแดงความรักต่อผู้ที่ขัดสนและยากจน เหมือนดังที่พระองค์ทรงสำแดงความรักต่อข้าพระองค์ อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ ติดต่อมายังทีมงานพันธกิจมานาประจำวันผ่านช่องทางดังนี้จดหมายหรือไปรษณียบัตรจาหน้าซองส่งถึงพันธกิจมานาประจำวันตู้ปนสามห้าปนฝหัวหมากกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่สาม เว็บไซต์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย โอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี โทรศัพท์ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันหมดเวลาสำหรับวันนี้พบกันใหม่กับรายการในครั้งต่อไปขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกท่านสวัสดีครับ
ในวันที่โลกเปลี่ยนแปลงในวันที่โลกบอบช้ำ มีใครจะทำอะไรมีใครจะก้าวออกไป คนนับล้านต้องเจอความโหดร้ายมีคนแทบจะตายไม่มีหวัง เราจะต้องเป็นเกลือเป็นแสงสว่างให้ทุกคน ไม่ใช่แค่รักด้วยใจแต่จงทำมันออกไป ไม่ว่าจะให้สิ่งใดไม่หวังได้คืนกลับมา สิ่งเล็กน้อยที่ทำด้วยความรักมันมีค่ามากมายให้คนเห็น ให้ความรักสว่างชัดเจนในตัวของเรา เพราะว่ารักคือการกระทำไม่ใช่แค่คำหวานหวานเพราะพระเจ้าได้ทรงประทานพระเยซูมาให้เราเมื่อเรามีวันดีๆมีชีวิตใหม่เราจะใช้มันไปอย่างไร เพราะว่ารักคือการกระทำที่เราได้เคยรับมาจงอย่ามัวชักช้าที่จะแบ่งปันให้ไปให้ความรักนำทางทุกๆหัวใจได้มองเห็น พระเจ้าในชีวิตเรา ไม่ใช่แค่รักด้วยใจแต่จงทำมันออกไป ไม่ว่าจะให้สิ่งใดไม่หวังได้คืนกลับมา สิ่งเล็กน้อยที่ทำด้วยความรักมันมีค่ามากมายให้คนเห็น ให้ความรัก สว่างชัดเจนในตัวของเรา เพราะว่ารักคือการกระทำไม่ใช่แค่คำหวานหวานเพราะพระเจ้าได้ทรงประทานพระเยซูมาให้เราเมื่อเรามีวันดีๆมีชีวิตใหม่เราจะใช้มันไปอย่างไร เพราะว่ารักคือการกระทำที่เราได้เคยรับมาจงอย่ามัวชักช้าที่จะแบ่งปันให้ไปให้ความรักนำทางทุกๆหัวใจได้มองเห็น พระเจ้าในชีวิตเรา เพราะว่ารักคือการกระทำไม่ใช่แค่คำหวานหวานเพราะพระเจ้าได้ทรงประทานพระเยซูมาให้เราเมื่อเรามีวันดีๆมีชีวิตใหม่เราจะใช้มันไป อย่างไร ทุกๆหัวใจ ได้มองเห็น พระเจ้าในชีวิตเรา โอ้